ว้ายพ่อค้าใจ ลูกค้าใจดีมาเหมาแล้ว น้องลินเต้นหน่อย <laughs> บอกว่ามีคนมาหมดแล้วจะเต้น <laughs> เต้นให้ดูหน่อยสวัสดีครับพี่บ่าวไทยบ้านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ฮัลโหล
ปิดการขายฝรั่งแล้วนะครับรับอะไรดีครับ เลือกเลยจ้าหวานๆจ้าเหมือนตอนรักกันใหม่ๆเลยข้าวโพดต้มนะจ้าหวานเจี๊ยบเลยจ้าโอ้ยเดือนหงายนะจ๊ะโอ้ยตกใจนะจ๊ะ ผู้บ่าวไทยบ้านนะครับผมบ่าวข้าวเหนียวนะครับผมมาเด้อมาเหมาเลยมาเหมาเลย นะครับถ้าเหมาหมดแผงนี้บ่าวข้าวเหนียวถ้าเหมาหมดแผงนี้น้องลินจะเต้นให้ดูนะ
ถึงหน้าบวชนี้ อายุพี่ก็บวชในขวัญใจ
<laughs> น้องลินบอกว่าเกี่ยวอะไรกับฉันนี่ <laughs> รับอะไรดีครับ
พี่จะบวชแทนคุณพ่อแม่ไม่ห่วงพ่อแม่
หวานๆเลยจ้าข้าวโพดต้มหวานๆเลยจ้า
กลัวจะแปรเป็นไป เบียดก่อนบวชถือกลัวไม่ได้บุญจะบวชน้องกลัวแม่คุณจะรอพี่ไม่ได้
โดนแดดไหม
คิดไม่ตกลงในของตัว
ไม่ยากนะ
บวชก็กลัวไม่บวชก็กลัวจะทำยังไง
รับอะไรดีจ้าหวานๆครับ หวานเจี๊ยบเลยจ้าแต่อย่าไปหยิบมะนาวนะ
จะไม่บวชถือก็ไม่ดี คุณพ่อแม่นี้แสนจะยิ่งใหญ่ ห่วงและห่วงยอดขวัญใจ
รับอะไรจ้า
ทั้งห่วงและห่วงยอดขวัญใจถึงประเพณีไทยต้องตัดใจบวชสักพรรษา
<laughs> ขอบคุณสติ๊กเกอร์นะครับหัวใจกระจอดนะครับสู้ๆจากพี่บ่าวไทยบ้านนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สาวลินก็กำลังจัดแจงนะครับผมปิดการขายนะครับฝรั่งไปแล้วนะครับ ฝรั่งกับมะละกอหมดแล้วใช่ไหม มะละกอก็หมดแล้วนะครับ ผลไม้ต่างประเทศหมดไปแล้วครับฮอลแลนด์นะครับฝรั่งกิมจูนะครับผมหมดไปแล้วจากญี่ปุ่นเนาะนะครับกิมจูรับอะไรดีครับ
ถึงหน้าบวชแล
ขอบคุณลูกค้าใจดีทุก้ท่านนะครับไม่ซื้อก็ยิ้มให้ก็ยังดีใจนะครับผมกำลังใจของพ่อค้าแม่ค้านะครับขอบพระคุณครับ
วแม่น้องแก้วพี่จะส่งคนลา แสนห่วงแก้วตา
ยิ้มหวานๆให้นะครับพ่อค้าก็มีใจดีแรง
คุยเถิดนะก้อนชีวาคนดี
มีแรงแล้วจ้ะ
อย่าเป็นอื่นไปเสียนะเมื่อพี่บวชเป็นพระอย่าลืมใส่บาตรพี่ สัญญาพี่ก่อนคนดีขอให้สัญญาพี่ก่อนคนดีถ้าพี่บวชนานพี่จะรอพี่ได้ไหม
รับอะไรดีครับหวานๆเลยจ้าข้าวโพดต้มจ้า หวานเจี๊ยบเลยจ้า
สัญญาพี่ก่อนแม่คุณระหว่างที่บวชเอาบุญน้องจะรอพี่ดา
รับอะไรดีจ้าข้าวโพดต้มหวานๆเลย
อย่าให้เมืองคนอื่นเขาเลยอย่าให้เมืองคนอื่นเขาเลยพอพี่ศึกหวังเชิญน้องก็เลยเป็นอื่นไป
รับอะไรดีครับหวานๆเลยจ้า ได้ครับพี่ รับอะไรดีครับข้าวโพดต้มหวานๆครับสดๆใหม่ๆเลยต้มให้ดูเลยจ้า
หน้าบวชแล้ วแม่น้องแก้วพี่จะต้องขอลาแสนห่วงแก้วตาอยู่ดีแต่ตาควันชีวาคนดี
เลือกเลยครับ ต้มใหม่ๆครับ หวานๆเลย
อย่าเป็นอื่นไปเสียนะเมื่อพี่บัวชเป็นพระอย่าลืมใส่บาตรพี่
ขอบคุณคร บ ขอบคุณคุณลูกค้าใจดีนะครับ
สัญญาพี่ก่อนคนดีขอให้สัญญาพี่ก่อนคนดีถ้าพี่บวชนานพี่จะรอพี่ได้ไหม สัญญา ก่อนแม่คุณระหว่างที่บวชบุญน้องจะรอพี่ได้ อย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเล
รับอะไรดีครับข้าวโพดต้มหวานๆจ้าหวานเจี๊ยบเลย
ย ให้เหมือนคนอื่นเขาเลยเพราะพี่เสือกหวังเฉยน้องก็เลยเป็นอื่นไป
อันนั้นเป็นดอกผักหวานครับ แป๊บนึงเลย เพราะว่าเราเปลืองน้ำ ครับพ่อต้มไหมครับคุณพี่หวานๆเลยจ้าหวานเจี๊ยบเลย หวานๆเลยจ้าลำไยสดจ้าไม่ใช่ลำไยอบนะครับลำไยสดหวานๆเลยข้าวโพดก็หวานเจี๊ยบเลยครับ เหมือนตอน14อีกครั้งรักกันใหม่ๆเลย <laughs>
บอกสลันโอ้ แม่คุณ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่อยู่ด้านบนให้ก็ดีนะครับขอบพระคุณครับ
เหมือนมีบุญที่ได้มาเห็น
ขอบพระคุณนะครับบ่าวสาวที่เดินผ่านนะครับส่งยิ้มให้ก็ดีใจแล้วเนาะนะครับผมขอบพระคุณนะครับ
งามเหลือเกินน้องเจ้าแม่สาวสาว
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกท่านเลย